มาสวัสดีพี่น้องครับ ปุ้ยเจบี้ครับ มีเรื่องสิจมบ่แม่นก็บ่เชิงว่าจมหรอกเว้าพื้น ผมเรียกเราพื้นเด้อเจ้เด้อ แม่ค้าตลาดนัด ผมนั่นเว้าหลายมื้อละกับแม่บ้านว่าอยากกินป่นปลาเค็ม อืม พอดีมื้อวานไปตลาดนัด ก็เท่าเท่าอันขายอันอาหารทะเลเข้ามา เออซื้อของแล้วละพุ่นน่ะพี่นี่เด้อันเฒ่าเจ้นี่เข้ามาปลาเค็มก็มีว่าซั่น ใส่ว่าซั่น บ่แม่นบ่แม่นปลาเค็ม อืม แม่นเพิ่นว่า ปลาทูมันเด้นี่ เออขัดปลาเค็มมันสิออกสีส้มๆว่ะในถุงนั่นเออ มันก็บ่แม่นเนาะเพิ่นก็เถียงก็เลยว่าถามเพิ่นติล่ะว่าซั่นเพิ่นก็ถามแม่ค้า เจ๊คะ เอออันเจ๊อัน ปลาทูเค็มใช่ไหมว่าซั่นไม่เค็มจ้าตัวนี้มันปลาทูมันจ้าอร่อยว่าซั่นเออ เพิ่นกำลังสิเตรียมถุงมาใส่ให้อะนะเพอเพิ่นนั่นจับปีนมึงไงเพิ่นมึงอะนะจับให้เพิ่นมึง เออเพิ่นก็เลยว่าอ๋อพอดีพี่เขาจะอยากได้ปลาทูเค็มไปทำน้ำพริกว่าซั่น เค็มนะตัวนี้ไม่มันมากเค็มเค็มได้เลยเค็มเค็มว่าซั่นตกลงมันเค็มหรือปลาทูมันคันข่อยสิกินปลาทูมันเจ้าก็ว่าปลาทูมันข่อยว่าสิกินเค็มเจ้าก็ว่าเค็มเจ้าตัวลูกค้าตัวนั้นเจ้าจะบ้านเจ้าใส่เจ บ่แม่นเอาบักหอยเน่ามาตัวขายชาวบ้านก็เลยเตียข่อยว่าแม่นบ่เหลือ เออ จัง โอ้ยอันเฮาถามว่าสิกินปลาทูเค็มแต่บ่ได้ถามว่าสิเอาปลาทูเค็มมาถามว่าอันนี้เค็มบ่ ปลาทูมันแล้วว่า <laughs> เศร้าแล้วเจ้ เศร้าพอแต่เราอาทิตย์หนึงเรามาสองเทื่อเด้เท่านี้เด้ <laughs> แล้วสิมาวันศุกร์กับ วันหยังวันศุกร์กับวันอังคารเออพอเมื่อวานเมื่อวานวันศุกร์เออมื้อนี้วันเสาร์ เออ โอ้ยตัวกันเนาะ ข่อยเศร้าซื้อแล้วล่ะบัดนี้ มันบ่แม่นดอกพี่น้องบ่แม่นว่านี่เด้ ถามว่าอันนี้ปลาทูเค็มบ่แล้วก็ว่าบ่เค็มปลาทูมันแต่ว่าผมเนี่ยมึงก็ฮู้ล่ะว่าปลาทูมัน ปลาทูเค็มมันมันบ่เค็มเด้มันออกมันเลยเด้ เฮามานี่ทอดบีบบักนาวใส่หั่นหอมมันพริกใส่นี่แซ่บบ่เค็ม แต่ว่าปลาทูเค็มนี่มันสิเค็มเลยล่ะ บีบบักนาวใส่ชูรสใส่บุล่ะ ก็ยังเค็มนั่นคือปลาทูเค็มมันสิออกสีส้มๆเลยในถุงมันน่ะ เออ ผมอยากแนวนั้น เอออันนี้ว่าพื้นแม่ค้าเออเว้าแล้วกัน เศร้าซื้อแล้วล่ะผู้ใดบ่ฮู้ก็เออซื้อต่อไปก็จะบอกเจ้าคนไก่เจ้าของดอกว่าเราตัวขายบ่แซ่บปานใดเขาก็ว่าแซ่บนี่แหละเขาเอิ้นคนอยากขายคันว่าบ่แซ่บเขาก็บ่ซื้อของเราแต่ที่แม่นความเพิ่นล่ะมันนักตัวกันโพด ตัวแบบ เฮาถามว่าตัวนี้เข้มบ่แล้วว่าบ่มันปลาทูมัน บัดเฮาว่าบ่เอาสิเอาปลาทูเค็มแล้วเพิ่นว่าเค็ม บ่มัน จักสิว่าแนวใด โอ้ นั่นละจมตรงนี้ละไป